ที่8:08
8:08คุณ ออกจากบ้านกี่โมงคะ
ออกจากบ้านตั้งแต่6:52
6:52นะคะตอนนี้ มาถึงมารับแซนดี้แล้วนะคะตอนนี้วันนี้เราไปไหนกันคะ
วันนี้เดี๋ยวไปทำกับข้าวกินที่บ้านครับแล้วก็ไปกิน ตำมะม่วงที่สวน แล้วก็ไปเยี่ยม
ค่ะ
หมอลำนะครับน้องบอมแบมเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวไปเล่นน้ำในเมือง
เย่
แล้วก็ไปไหว้พระ
เย
ไปวัดแล้วก็สุดท้ายก็ไปจบที่
่
หน้าห้านหมอลำแล้วก็กลับอุบลครับ
เย่ ตามกันไปเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาชมกันนะคะว่าวันนี้ แซนดี้กับพี่แมนนะคะจะพาไปที่ไหนบ้างนะคะ เจอกันค่ะ
อ้วนไหม
防晒。
ใช่มันร้อนมากเลยนะ
ฟังใช่
那我拿一个外套。
โอเค นี่ห้วนไหมล่ะห้วนอีฟูไหม
我不换了。
เป็นคุณครูมาเลย <laughs> จะเรียน
เออขอว่ามันจะไป
อ๋อเป็นกางเกงแบบเนาะเป็นกางเกงแบบกระโปรงอะค่ะกระโปรงแบบกางเกง
สุเทือแล้วสิใส่เสื้อปกติอยู่ได
เหรอ
มื้อนี้เราคือมาแบบเราสิไปสอนหนังสือบ่หรือจั่งใด
เป็นคุณครู อาจารย์เหลียงคือใครคะอาจารย์แมน
อาจารย์เหลียงคืออาจารย์ประจำอาจารย์คนจีนประจำสาขาวิชาภาษาจีนของราชภัฏศรีสะเกษนะครับ อยู่กับราชภัฏมาประมาณจะ6
อืม
ปีแล้ว
โอ้นานขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
OMG
ช่วงแรกมาคือพูดไทยไม่ได้เลยตอนนี้คือ
มา 6 ปี
พูดภาษาลาวได้แล้ว
จริงเหรอ6 ปีนี่คือ อยู่ก่อนหรือหลังพี่คะ
อยู่ก่อนพี่ประมาณหลายเดือนอยู่ 3-4 เดือนใช่
จริงเหรอ โอ้อยู่นานเลย
ของพี่ปีนี้ก็ปีที่6เหมือนกันเฮ้ย
จะ
วัวต้องไป บัตรพนักงานหมดอายุนี่ยังกันยานี้
ต่อหรือยังเนี่ย
เดี๋ยวไปต่อ แค่นี้เนาะ แล้วก็ 咱们下午
为什么？舒服。
1点的时候来这里泼水。
我昨天出去买东西，然后
啊，人是不是很多？
对，然后就被人喷，被人泼了，一个人泼了我一桶
โอ้
冰水，
ว้าว
对，
冰水อ่ะ
我不知道是冰水，
这时候，对对对，
然后
肯定是对，
他泼到我身上以后，我就无法呼吸。我不知道他是泼的是冰水吗？
肯定是冰水。
พี่ต้องบอกเขาว่าห้ามโพน้องนะ เพราะว่า因为我带姨妈来了不能玩
ไม่หนีก็อยู่ข้างในบ้านไงอยู่ข้างในรถ อาจารย์เหลียงนี่ก็ไปเล่นน้ำอยู่ข้างนอกกับเด็ก
好，我今天假装自己15岁。
ๆโอเค
15岁。
对，15岁不是说才那么玩吗？
นี้ไปไหนต่อคะออแมน
เดี๋ยว <coughs> 咱们早上的时候先做个饭吃，吃完饭然后我带你去摘那个芒果，
嗯。
เย
然后在那个芒果树
่
啊，
做个芒果沙拉什么的。
好，
เย่
完了以后，我要去找我的一个侄子，
嗯，
他现在是一个หมอลำหมอลำ明白吗？
我呢，它到底是一个
是东北部
หมอลำ
名词还是一个形容词啊？
一个名词，一个名词，
นักร้อง
哦，
就是นักร้อง的意思，对。但是我们东北部这边是หมอลำ
เออ น่
对，
หมอลำ就像
าจงมินเกิน
啊，对，
民歌，
你们那边的京剧，算是啊，跟你们那边的京剧差不多一样。
ใช่เหรอ
我觉得应该像民歌吧，民歌
应该是民歌
民歌，对对。ตอนแรกว่าจะมาซื้อก๋วยจั๊บไป
啊，
แต่ปิด
啥呀？他老板娘也不缺钱，她肯定休息了。
ใช่
ว่าอยากกินก๋วยจั๊บ
好吃，等一下，
นี่จะเลี้ยงแล้วเรามาชิมร้านนี้
โอ้ย
新开的，
ยูจะกินปิยดาไหมซาร่า
กิน我还没吃过ปิยดา
ฮัลโหลครับแม่ ครับ เขามาหาแม่อย่างเรื่องปกติเลยแหละแม่โอเคครับ
เดี๋ยวซันดี้พาชมบรรยากาศด้านข้างนะคะทุกคน
ครับ นี่ร้านสีสมพลที่มากิน
ไหน
他吃过吗？
ไม่เหรอ
我没有来过，没有吃过这里的。
挺好吃的。
อืม
我拿好了塑料袋儿，把手机放塑料袋儿里。 <laughs> 我昨天看了一天，发现了，一定要放塑料袋里。
น้ำมีตีหม้อทุกคนที่ซันนี่อยากได้ ก็คืออันนี้
好可爱呀，它。
นี่ผ้าไหมอันนี้ คุณแม่พี่แมนทอใช่ไหม พี่ทำไมตรงนี้เป็นรอยต่อ โอ๊ย หัวชน
โอ้ย
ทำไมตรงนี้เป็นรอยต่อ
เป็นคนละลาย
โอเค เจอกันใหม่ทุกคน ปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวมาเด้อกินข้าวกับบัวขาว
มีกินแล้วนะครับ
มาเด้อจันแม่มากินข้าว พี่ตัง แม่จันแม่จะเห็นอย่างอยู่นี่ มากินข้าวเด้อ
这个糯米是自己蒸的吗？
对
อันนี้ใส่ข้าวอะไรพี่ฟิล์มมันเป็นแบบ
ข้าวด
เออชอบข้าวดำ มันแลดู healthy ดิ
มันก็ healthy นะครับ
healthy เหรอ
เขาเรียกอะไรนะมัน
ำมันดีต่อสุขภาพ
ใช่ครับ
ทุกคนข้าวเหนียว นี่ค่ะทุกคนที่นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน ไม่รู้เลย
หวาน
不知道我们现在在哪里。
对。
听说他要做个什么
旅游区。
旅游区。
那个石头顶上那些东西是不是之前发洪水，然后水退了以后上面的那个？
ไม่รู้
我看着很像。
มันลึกไหม
น่าจะลึกนะ
ไม่อยู่ได้
แต่สวย
对，挺好看的。它如果将来修好以后，应该很好看。
对。
น่าจะสวย
嗯，
บอกว่าเพิ่งเคยมาเหมือนกันเนาะ
好，因为这条河很长。
ที่พายเรือขากัดภาษาเลย
这是什么河？
อะไรนะ แม่น้ำมูล
什么河？แม่น้ำมูลเหรอ
ใช่
เอ้า แม่น้ำมูล
สมัยเด็กๆมันจะมีทรายหาดเต็มไปหมดเลย
อะไรคือทรายหาด
หาดทรายเต็มไปหมดเลยแถวนี้ก็คือ
ใช่ผม
เวลาหน้าร้อนคือเราสามารถเล่นน้ำได้สบาย
กระโดดลงแล้วก็ว่าย
อะไรคือทรายหาด
หาดทราย
塞
โอ้
塞是你的名字吗？
是
就是沙
ต่อไปแล้วก็มาแล
哈哈是什么意思呀？
是沙滩。
哦，
โอ้ต้องรอให้มันเสร็จด้วยนี่คันเสร็จนี่คืองามเลยนี่
ขายของก็โอเคอยู่แต่ว่าย่างนอนท้องแล้ว
เออ เรียบร้อย ปะ ร้อน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แม่น้ำมูลนะครับแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของบ้านหัวนานะครับตำบลนครเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ยินดีต้อนรับน้องไซนะครับที่มาเที่ยวบ้านผมเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็ดูมีความสุขดีเนาะตอนนี้เย้
อาจารย์เลี้ยงขึ้นไปได้ยังไง
我也想自己摘，
<laughs>
ระวังตกนะ
但是他跟我
บัวขาว บัวขาวพาอาจารย์เลี้ยงกิน ตายแล้ว
我小时候爬过树，
ลองไหม น้องฟิล์มได้หรือยัง
摘了俩，
ตายแล้วจะขึ้นฝั่งนี้ได้สองลูกเอง
ได้หรือยัง
ระวังระวังนะ
在
มะม่วงเปรี้ยวหรือมันคะ
มะม่วงเปรี้ยว
เปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
ตอนนี้ทุกคนกำลังเก็บมะม่วงเปรี้ยวนะ
哦，蚂蚁。
มดนะมดนะ
ทุกคน เพราะมัน
ระวังนะ
เป็นจังไหน
สวัสดีครับทุกคน
เป็นจังไหน
วันนี้สนุกมากเลยครับ ขอบคุณน้องทรายนะครับที่มาเล่นด้วย แล้วก็วันนี้พาน้องทรายมาไหนครับ วันนี้พาน้องทรายมา
ศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษนะครับ มาเที่ยวที่บ้านมาที่สวนผักนะครับ แต่ตอนนี้คือ
สวนพริกของอาจารย์แมนนะคะ
นี่สวนพริกครับผม พาน้องทรายมาเที่ยวที่สวนพริกสวนผักนะครับ แล้วก็กำลังจะเก็บมะม่วง ให้น้องทรายไปดูมะม่วง
กำลังจะเก็บมะม่วงไปตำกินนะคะทุกคน
ลาย่นแซนนี่ก็ได้ นี่
เอาใส่อะไร
เอาออกนะ เอาหมวกออกนะ
มันมียาง
เอา
เอาหมวก
โอเค โอเค
โอ้
พอแล้วเอาสัก5 ลูกก็พอ ตรงนั้นมีมดนะ
ระวังระวังตกนะ
เป็นไงบ้างครับ
ร้อนมากเลยค่ะ
ร้อนมากเลยนี่สมัยก่อนมันคือสระน้ำพี่อะนี่ ว่ายน้ำข้ามไปข้ามมา
อันนี้น้ำอะไรคะ
น้ำคลอง
น้ำคลอง
น้ำคลองทำเกษตร
ว้าย
พอแล้วลงมาลงมา
แล้วก็คือไหลไปแม่น้ำมูลเหรอ
ไม่มันก็ไหลอยู่แค่นี้
เมื่อกี้แม่น้ำมูล
ใช่เมื่อกี้น้ำมูล ที่บ้านก็คือจะทำเกษตรได้ตลอดเพราะว่ามันมีน้ำตลอด
นี่พี่น้องอันนี้คือสวนพริก สวนพริกของอาจารย์แม่นนะคะ แม่นเบิร์ดบ่คะนี่
แม่นหมดเลย
จากใส่ไปใส่นะคะ
จากนี่หอดพูนพุ่นละครับสุดลุงหูลูกตา
ป๊าดจะมาหลายแท้
แล้วก็ฟังนี่
นี่บอที่ว่าเก็บหลายๆ
แมนจริงๆฟังนี่บ่ได้หลายเด้ อีกฝั่งหนึ่งสิหลายนะครับพี่น้องฟังพูนครับ
ใส่สวนน้องบอมน้องแบม
ฟัง สวนน้องบอมน้องแบมอยู่ใกล้ๆพูนครับ ห่างจากนี่ประมาณกิโลหนึ่ง
จ้า อันนี้แม่นเบิดบ่
แม่นเหมือนเลยครับ
จังไห้
อันนี้บ่แน่ใจประมาณ 3
จังไร ปลาสับก็คือเง่าลงไปนี่บ่
แม่นยาวไปหมดเลย
ก็คือเฉพาะสวนพริกนี่เง่าลงไปจังซี่แม่นบ่
แม่นครับ
อันนี้แม่นบ่นี่ข้าวโพดแม่นบ่
อันนี้มันเป็นข้าวโพดอันนี้ใบยาสูบ
เอาบ่
ใช่
ใบหญ้าสูบเอาไปเฮ็ดบุหรี่บ่
แมน ใช่เอาไปทำบุหรี่ผู้เฒ่ามันเคี่ยวหมามันก็ใส่ยา เส้นสีแขว ครับ แล้วก็ฟังทั้งผุนก็จะเป็นบักทั่วมีกระหล่ำปลีกระหล่ำดอกกระหล่ำดอกก็คือกระหล่ำ เห็นปะ
ก็คือกะหล่ำ
ครับ อืม
กะหล่ำก็คือกะหล่ำดอก
ใช่
โอเคทุกคนเดี๋ยวห้าสี่กลับไปอันนั้น
อ่ะ โอเค ตำมะม่วง
ตำบะม่วงกินเนาะตามไปส้มจ้ะไปเบิ่งกันต่อนะคะ
โอเคครับ
ปาดพ่อแม่พี่น้องห่อนแฮง อาแซนดี้สิพาไปเบิ่งดอกดาวเรือง โอ้ย เบิ่งติละบัวขาวกับผ้ามาเลาะแบบห่อนๆเนาะพี่น้อง เบิ่งติละอาจารย์แม่น โอ้ยห่อน พาอาจารย์เหลียงอาจารย์คนจีนมาเบิ่งดอกดาวเรืองเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยห่อนห่อน
热是吧？
เรอ
好漂亮。这个好像叫万寿菊，中文。
เหรอ
啊，
万寿菊。
对。我看那个 Seven 里面是不是卖那个，就说它可以去痘印、去痘痘的那个？
ใช่เหรอ
嗯
ใช่เหรอ
嗯
ดอกดาวเรือง
嗯。
ไปยืนนั่งถ่ายไหม ไปนั่งไหม
ถ่ายรูปก่อย
สวัสดีครับ